สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่เกม Astra Knights of Veda นะครับ วันนี้เขาอัปเดตใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่า เขา
I want to go fight right now!
อัปเดตอะไร บ้างนะครับคุณภาพชีวิตในเกมแล้วก็แจกของอะไรบ้างนะครับ
Is no one
โอเคครับ ถ้าเราเข้ามาช่องหน้าต่างกิจกรรมนะครับ เราก็จะเห็นนี่ กิจกรรมล็อกอินนะครับ คือ แจกโคตรเยอะนะครับ แจกโคตรเยอะ มันต่างกับกิจกรรม เวลาตัวใหม่เข้ามาให้ล็อกอินนะครับ คือแจกกันคนละเรื่องครับผม แจกเยอะมากครับผม ห้ามพลาดนะครับ เข้ามาล็อกอินกันนะครับ ซึ่งแจกของ 20 วันเราจะดูได้ตามเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วมันก็จะเข้าไปที่เมลเรานะครับ ซึ่งปกติเกมเขาก็แจกทุกวันอยู่แล้วครับเหมือนเคย ส่วนกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเก็บเค้กนะครับ สามารถ รับได้ตามดันทั่วไปนะครับ ซึ่งรับได้ 10 ชิ้นนะครับต่อวันนะ ส่วนของแจกตรงนี้ก็เหมือนเราทำภารกิจประจำวันทั่วไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลงดันหมูนะครับ ดันแร่ อันนี้ยืมตัวละครเพื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ใช้ stamina นะครับผม ส่วนกิจกรรมตรงนี้ก็เคยเข้าเกมมาแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่าเขาเปลี่ยน การแจกของใหม่นะครับ ซึ่งเราจะล่ามอน สำรวจต่างๆนะครับผมแล้วก็มาเจอ NPC ตรงนี้นะครับ
I'm so tired of Tardberg.
ซึ่งผมก็แลกไปแล้วนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกิจกรรม Delivery นะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่ 3 แล้วมั้งน่าจะครั้งที่ 3 นะครับ ซึ่งเราต้องคุ้มกันมานะครับ ให้ไปถึงจุดหมายนะครับ และนี่ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ผมดันคูณ2ครับ ซึ่งคราวก่อนเป็นดันปกตินะครับผมดันประจำวันนะ รอบนี้ดันไนเมย์ครับผมคูณ2ต่อวันครับ ต่อไปจะเป็น Daily ประจำวันนะครับ ที่เขาทำระบบใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งผม รอตรงนี้มานานแล้วครับ เราก็จะทำประมาณ 10 นาทีนะครับ ต่อวัน ซึ่งตอนนี้เขามีปุ่มให้กดจบภารกิจเลยนะครับ แต่เงื่อนไขเราต้องลงดันก่อนรอบหนึ่งนะครับผมเราถึงจะนี่ทำนี้ได้นะครับ จบภารกิจเลยครับ ไอ้ยะ รอมานานแล้วครับ ซึ่งดันแรกก็เหมือนกันนะครับผม ดันแรกก็เหมือนกัน แต่ ผม ขอดูจำนวนนะครั้งหนึ่งก่อนครั้งหนึ่งก่อน ก็ ปกติหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ รวมถึง quest รายวันด้วยนะครับ ซึ่งเรา สามารถจบภารกิจได้เลยนะครับ รับของรางวัล ซึ่งมันก็ทำแค่2ภารกิจนะครับ ต่อวัน ซึ่ง อ้าวทำได้2อัน ทำได้2อันเลย แล้วจะ นี่ครับผม รับของรางวัลไปเลยนะครับ ชอบมากครับ ซึ่งเวลาจบดันนะครับ หากเราต้องการจะเล่นซ้ำเราไม่ต้องกลับไปหน้าหลักแล้วนะครับ เราสามารถเล่นต่อได้เลย รวมถึงเพื่อนที่เรายืมมาด้วยนะครับ แบบนี้ ส่วน Arena นะครับสำหรับคนสายฟาร์มเหรียญนะครับฟาร์มคะแนนนะเอาของนะตอนนี้เขาก็มีระบบใหม่นะครับ เป็นระบบ Auto Matchmaking นะครับซึ่งเขาจะหาคู่ต่อสู้ให้เราไปเรื่อยๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องมากดเล่นซ้ำแล้วนะ เขาก็จะ run ไปเรื่อยๆเลย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ากี่รอบนะตอนนี้ ผมรอบที่5แล้ว นะครับมันก็จะ run ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับ สายทำงานนะ ซึ่งจะประหยัดเวลาเราไปได้เยอะเลยนะครับ ตัวใหม่มาก็ต้องจัดตัวใหม่ซะหน่อยนะ ซึ่งผมคิดว่าผมใช้ดวงไปหมดแล้วนะเนี่ยเริ่มใหม่เลยครับ คงเปิดกันอีกยาวนะ แต่ไม่แน่ไม่แน่ครับผมไม่แน่ ใช้เพชรไปด้วยเลย
Which one? That's interesting.
Okay, I'm going. Am I doing it right?
ไม่สีทองก็ skip เลยนะ <laughs> บ่าย
Real?
ลุง ลุงมายังดีครับ ไว้สักรอบส่งท้าย ต้องมาแล้วล่ะ ขนาดนี้ละ
Okay, I'm going.
ตามเลยได้อยู่แล้ว นะ เอา
<laughs> You've worked too hard.
ว้า ยเฮ้ยนี่แหละ โอ้ มาสัก
The light I flourish is Vulcan's rock. I'll carry.
ผมชอบตัวนี้นะครับอยากให้ได้ตัวซ้ำนะตัวนี้ชอบ นะตัวที่ชอบนี่ไม่เคยออกเลยนะ มาแล้ว ตัวมาสักที1,100 <laughs> ส่วนนี้ตัวที่เราไม่ต้องการ <laughs> ไอ้เหี้ย โอเคครับก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมมาล็อกอินกันด้วยนะครับขอบคุณครับ